เฮ้ย โอ้ยคนขับเขาสูงด้วย
มันมันติดขวาอยู่ฮะ
จริงมีใครข้างหลังไม่มีนะ มีอยู่วะ
ไม่มี
บ้านมีคน บ้านนี้มีคนบ้านนี้มีคน
วันนี้ก่อนอ่านตู้เลยอ่านตู้ฟัดเลยสัตว์ โอ้ย
แดดอนจริงๆเว้ย
คนรถสถานที่ด้วยยกมือไหว้ โอ้ยสังสัง
เป็นคลื่นเลยอ่ะ
สังเป็นแพเลย
หายนี่เหรอ
สังเป็นโอ้ย ตาวตัวเล่น
เฮ้ย ไปวะไอ้เหี้ย
อาซานไงโอ้ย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 
มึงนั่นมันโบกี้ดอสเลยสัส เวฟโฟยังหล่อน้อยกว่า
เฮ้ยตาดูข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คสายให้
เออ
ว่าต่อ
แม่เออ
ติดไม่ติด
อ่า เฮ้ยเอาจัดจีจัดจี
โอ้โหนี่มัน
บ้านรายงาน
รายงาน ข้างรายงานเลยเนี่ย
ไอ้ไอ้ทุกคนในตัวมีแต่เนี่ยอยู่ในโลก
เฮ้ยไอ้เล็ก เล็กเล็ก มานี่เร็ว เฮ้ยไปจี เอาไปจีอ่ะ เอาไปจัดจี เล็กเร็ว
อ่ะมาดูกันให้หมดเลยแล้วเร็วเร็วเร็ว ว้า ตกหมา จะไปแล้ว พี่บิ๊ก
ไม่ไหวแล้วหัวเราะเหนื่อยแล้วลงไปทีเหรอ
เราเรามาเล่นเลย
โอ้ย เอาเอาเอ็น เอาโยนเอายังไม่มา